สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมมาหาหมายงมหอยครับ มาที่ เขาเรียกนะเป็นเป็นคลองครับคลองใน ที่นาที่อะไรอย่างเงี้ยครับ หมายของเราก็นี่แหละครับบรรยากาศดีครับ รอบๆมีทุ่งข้าวทุ่งอะไรครับ บรรยากาศตอนนี้ประมาณสักห้าโมงกับหกโมงแล้วครับ บรรยากาศเย็นสบายครับท้องฟ้าสวยงาม ผมขี่มอเตอร์ไซค์มาครับเนี่ย ทีฟานคันแรงครับ โอ้โหสุดยอดจริงครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกัน โอเคครับถึงหมายของเราแล้วครับ ตอนนี้อยู่กับเซียนโจ้ครับ อุปกรณ์พร้อมจริงๆครับเซียนโจ้ครับ <laughs> เซียนเจินคนเก่าครับหมายเดิมครับ เซียนวันพีชพามาย้ำรอยแค้นครับ นี่ครับบรรยากาศตอนนี้ก็คือ บรรยากาศดีจริงครับตอนนี้ดูครับ ทักทายแฟนคลับนะครับ
สวัสดีครับ
โอเคครับ เจ๋วจริง เดี๋ยวสักพักเซียนเจินจะลงครับกับเซียนโจ้ครับ นี่ครับ เอาครับ เจินวันพีชลงไปแล้วครับมึงรังโดนเบ็ดคนอื่นนะมึง หมายของเราวันนี้บรรยากาศดีจริงครับเดี๋ยวให้ดูรอบๆครับ ขับมอเตอร์ไซค์มาสองคันครับวันนี้ ฝั่งนี้ก็เซียนโจ้ครับจะลงแล้ว ผมมาคันนี้ครับวันนี้
ลงมาดิยูทูบเบอร์
นี่ไง
ไม่ลงเออโจ้เยอะ
เดี๋ยวตามไป พี่เองงมสักสองชั่วโมงก่อนเดี๋ยวพี่ลงไปตาม
ได้
ไหนได้ไหม
ได้ มาดิ โอ้ยดูกำกำเลยเนี่ยดูดิ
โอ้ไหนดูดิ
ใหญ่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ลงมาลงมา
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ อ่ะงมไปเรื่อยงมไปเรื่อย
มากับผมไม่มีผิดหวังครับ
อืม มันได้บรรยากาศจริงครับดูครับ
น้ำอุ่นด้วยเนี่ยน้ำโอ้โหมีไฟลายด้วยเนี่ย น้ำกาบวิ่งว่ะ
นี่ครับ เพื่อนๆคนไหนก็อยากมาบรรยากาศแบบนี้ติดต่อเรามาได้ครับเดี๋ยวเซียนเจินพาออกลุยครับหมายเซียนเจินเยอะเหลือเกินครับช่วงนี้ ทำได้ทุกรูปแบบครับงมหอยหาปลาใส่เบ็ด ใส่ตะข่ายใส่อะไรได้หมดครับ หรือใครชอบแนวคาราโอเกะก็ได้ครับ <laughs> เร่งมือหน่อยครับเร่งมือหน่อยครับมันจะค่ำแล้วครับ
มันค่ำแล้วครับ
ตอนนี้ประมาณสักหกโมงแล้วครับ ห้าโมงกว่าเกือบหกโมง ครับ มืออาชีพทั้งนั้นครับ
ใหญ่เลย อีกจับไม่โดนเลย อะไรเงี้ย
เมื่อกี้นั่งอ่ากินท่อมกันอยู่ครับแต่ไม่มีกับแกล้มครับเงินก็ไม่มีครับ เลยจะเป็นต้องออก มานอกพื้นที่หาหอยกันครับ
นี่ไงไม่มีเลยไง นี่ไงเยอะเลย นี่ไงเต็มเลยเนี่ย
โอ้โหเสียงเจนแน่นอนจริงว่ะ
มีอะไรช่วยด้วยนะ
ดูดิ ลงไปไม่ถึงห้านาทีครับดูสิครับ มีหอยลายน้ำจืด
เต็ม
หอยจุ๊บครับหอยจุ๊บก็มี เชอรี่ไม่ค่อยมีว่ะ
อันนี้ตรงน้ำหน้าหลัก
เออ
น้ำไอ้หน้าน้ำหลาก ช่วงนั้นโอ้โหเอาไปกระสอบอะ
อืม
เชอรี่
โมจริงๆเลย
จริงๆแล้วได้เป็นกระสอบอะมากอายุ
นี่ครับ ต้องออกแบบแนวแนวโมโมแบบเซียนเจนวันพีชนี่นะครับ
น้ำหลากได้
ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเซียนเจินกับเซียนโจ้ด้วยครับเซียนโจ้เนี่ยเพิ่ง ออกกล้องแบบเป็นตัวเอกครั้งแรกครับ
เอ้ย
ของช่องของเราครับ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
เออ ซับใบมะกรูดไม่เอานะครับ
ไปกระท่อมดีกว่า
<laughs> ใบท่อมก็ได้นะครับ
โอ้โห ใจวะ
นี่ครับเพื่อนๆพี่น้อง
โอ้คันมือวะ
บอมโอนโกนเจ้า
ดูเนี่ย
ใครอยากมาบรรยากาศดีๆอย่างนี้ก็ติดต่อเพจเรามาครับเดี๋ยวเราพาเป็นไกด์มาครับ ค่าจ่ายไม่แพงครับเริ่มต้นที่สามขวด โอ้แต่นาเขาแบบ บรรยากาศน่าใส่ปักเบ็ดมากเลยครับดูดิครับ
หอยหลาก
อืม นี่ทางเข้ามาครับออก ลึกจากถนนประมาณสัก ห้าหกร้อยเมตรครับ ขับมอเตอร์ไซค์มาแป๊บเดียวครับ นี่ครับให้เซียนเซียนงมหอยก่อนครับเดี๋ยวตัดภาพให้ดูตอนได้ครับ ว่าสุดท้ายแล้วพวกเราได้หอยอะไรบ้างและได้เยอะขนาดไหนครับ นี่ครับ ระหว่างรอน้องๆลงครับ วันนี้แอดมินไม่พร้อมครับแต่งตัวมาไม่เรียบร้อยครับลงไม่ได้ครับ น้องๆสองคนอยู่ฝั่งนั้นครับลงไปประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้นะครับตอนนี้น่าจะได้เยอะแล้วเดี๋ยวพาชมบรรยากาศรอบนี้กันครับ นี่ครับห้าโมงเกือบหกโมงเย็น ตอนนี้น่าจะหกโมงแล้วมั้งครับ บรรยากาศดีมากครับ นี่ครับ ลมเย็นๆครับ แต่วันนี้ไม่ได้เตรียมน้ำชามานะครับ มาแบบปลอดสารเลยครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ อืม แอดชอบมากเลยครับบรรยากาศแบบนี้ นี่ครับ เดินชม ท้องทุ่งนานกเสียงนกร้อง เรไร โอเคครับเดี๋ยวน้องๆ เอ่องมหอยเสร็จ เดี๋ยวพาไปดูว่าน้องๆได้ หอยอะไรมาบ้างครับได้เยอะขนาดไหนครับใช้เวลาน่าจะไม่นานครับมันจะค่ำแล้วครับ อีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงก็ขึ้นกันมาแล้วครับพอแต่ได้กิน มื้อหนึ่งหรือสองมื้อครับ ได้กับข้าวประหยัดไปอีกมื้อหนึ่งครับโอเคครับเดี๋ยวให้ดูตอนน้องๆ ขึ้นมาอีกทีหนึ่งครับ ระวังรอครับน้องๆยังไม่ขึ้นมาครับผมวิ่งมาครับประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้ครับ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศ ตรงที่ผมวิ่งครับบรรยากาศดีสุดๆครับ ทางที่ผมวิ่งครับ ด้วยสายตาจริงๆคือบรรยากาศดีมากครับซ้ายเป็นแม่น้ำบ่อน้ำครับ ขวาเป็นทุ่งข้าวครับ ข้างบนท้องฟ้าครับอันนี้เป็น ทางครับผมวิ่งมาเส้นนี้ครับ สุดยอดครับ เหนื่อยครับเหนื่อยครับ ครับไปวิ่งมาครับ เหงื่อแตกพลั่กเลยครับดูครับเหงื่อไหลใครย้อยครับ อุปกรณ์ก็ ไม่ได้พร้อมอะไรครับเนี่ยครับเกงขาสั้นรองเท้าผ้าใบครับธรรมดาเลย ไม่ได้ออกกำลังกายมาประมาณสิบชาติแล้วครับ นี่ครับน้องๆมากันแล้วครับเสร็จแล้วครับ ทีมงานขโมยปลาสระวัดครับ เซียนเจนกับเซียนโจ้ครับวันนี้ ผนวกฝีมือกันครับ รอบที่แล้วผมลงครับวันนี้ไม่ได้ลงครับ ร่างกายไม่พร้อมครับต้องไปวิ่งก่อน ได้เยอะไหมครับ มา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 ขึ้นมาแสงจะหมดแล้วเดี๋ยวไอ้ ลูกเพจไม่เห็นว่าได้เยอะขนาดไหนเดี๋ยวหาว่าเราโม้อีกแวะซื้อตลาดอีกเหมือนที่เคยทำอ่ะ <laughs> เร็ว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  เซียนโจมาลงมือเองทั้งทีจะเหมือนเซียนหลงหรือเปล่า เซียนวัดครับ เซียนวัดสมชื่อครับ เก่งแต่ขโมยสาวัดครับ ครับน้องๆกำลังมาแล้วครับรอแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวให้เห็นครับว่า ได้เยอะขนาดไหนเดี๋ยวรอมันขึ้นฝั่งมาถึงก่อนเดี๋ยวตัดภาพเห็นอีกทีหนึ่งโอเคครับ เอาละครับเซียนมาถึงกันแล้วครับเนี่ยเซียนโจ้เซียนเจินครับ ยกมือโชว์แฟนคลับนะครับ แน่นอนจริงครับเดี๋ยวดูผลงานน้องๆสองคนครับลงไปประมาณชั่วโมงกว่าๆหน่อยๆครับ โหไม่ธรรมดาครับเนี่ย นี่ครับ โอ้โหผลงานของน้องๆสองคนครับ
นี่ก็มีเลยเนี่ย
แสงอาจจะน้อยนิดนึงครับแต่ไม่เป็นไรครับพอเห็นอยู่ครับมีหอยเชอรี่หอยกาบ หอยลายหอยจุ๊บโอ้โหสี่สี่ห้าหอยครับ ถึงว่าครับถ้าเจอเซียนหอยของแท้มาครับทั้งสองคนนี้ครับเซียนหอยระดับโลกครับ นี่นะครับเซียนหอยครับ เซียนหอยเซียนโจ้กับเซียนเจินครับอันนี้โจ้ครับ
สวัสดีครับ
โอเคครับนี่เจินบันพีเราจำกันได้อยู่แล้วครับเดี๋ยวให้รอดูรอยสักครับ เอ อ ไหนอธิบายนะครับ หาเยอะหาหาหาง่ายหรือหายากครับวันนี้
โอ้วันนี้คือว่าคือไม่ได้ดีครับง่ายดีครับ
หาหาง่ายครับ
น้ำขึ้นด้วยครับวันนี้
อ๋อน้ำขึ้นหาง่ายครับ
เออ น้ำเริ่มมาแล้วไปจีน
อ่าโอเค เป็นไงสัมภาษณ์ความรู้สึกนะครับ
ครับเดินทางมาไกลครับวันนี้เหนื่อยมาก
<laughs> หาหาหอยง่ายไหมครับ
ง่ายอยู่ครับ
โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ
ง่ายกว่าปอกกล้วยครับ
โอเคครับ โอเคสุโจ้ยกมือ bye bye ท่านผู้ชมหน่อย โอเคครับ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
เออ